สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ Soi34 คนดีคนเดิมนะครับผม วันนี้ผมมีเรื่องจะมาประกาศเพื่อนๆด้วยนะครับก็คือรู้เปล่าว่าช่องผมเนี่ยคนดูประมาณ 90% เนี่ยยังไม่กด sub ช่องผมเลยแต่ว่านั่นนะไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะว่าที่สำคัญคือพวกคุณนะครับพวกคุณทุกคนใช่แล้วพวกคุณนั่นแหละที่น่ารักของผมทุกคนเลยผมขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ยังสนับสนุนผมโดยการกลับเข้ามาดูคลิปของผมอยู่นะ มันเป็นการที่ให้กำลังใจผมเยอะมากเลยแหละเพราะว่าผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลย ทีนี้วันนี้ผมจะมารีวิวStalker สาย Auto Spell Double Strafe นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไล่ skill แบบ auto หรือว่าจะเป็นการกด skill แบบมือ เพราะฉะนั้นเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าโอเคมาดูที่ของสวมใส่กับ status ก่อนนะครับผม status ผมเนี่ยจะอัพที่ AG 99 แล้วก็ Dex 99 นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ย ผมจะไปลง Vit ให้หมดเลยเพราะว่าอนาคตเผื่อจะไปใส่ Odin Mask นะครับผม โอเคของสวมใส่ก็คือส่วนหมวกนะครับเป็น Officer Cap นะครับอันนี้ก็คือบังคับใส่เลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ถ้าใส่โดยStalker เนี่ย ทุกๆการอัปเกรด1ขั้นนะครับมีโอกาส 5% ที่จะไล่ skill Double Strafe ออกมาก็คือ ถ้าหมวกบวก1เนี่ยมีโอกาสออก Auto Spell 5% แต่ถ้าหมวกบวก5ก็มี 25% หมวกบวก7ก็มีโอกาสออก Auto Spell 35% นั่นเอง ส่วนประดับนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสายเบิ้ลก็คือ Double Base นะครับที่จะไป combo กับส่วนหมวกนั่นเอง ก็คือเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะ Double Strafe แรงขึ้น ตามเลเวลของเรานะครับ แล้วก็ของสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือธนูนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่น Stalker เนี่ยกิจ3ปีเนี่ยไม่มีธนูแจกให้เรานะครับผมถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้ามากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าชุดอาวุธ Probation เนี่ยค่า ATK สูงมากๆเลย แต่ว่าไม่มีธนูแจกให้กับ Stalker นะครับเพราะฉะนั้นธนูที่ผมแนะนำก็อาจจะเป็นธนูที่มีค่า ATK สูงๆมากเช่นCatapult หรือว่าพวกKeeper Bow อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า สำหรับผมเนี่ยไม่มีเงินไปซื้อนะครับเพราะฉะนั้นผมใส่แค่ธนูทองบวก7ก็พอแล้วนะครับซึ่งธนูทองเนี่ยสามารถ craft ได้ที่ Eden Group เพื่อนๆสามารถไปดูยูทูบเบอร์ท่านอื่นได้เลยนะครับที่เขาทำคลิปไปแล้วเนาะวิธีการทำอาวุธทองอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคมาที่ skill กันต่อเลยนะครับ skill ตอนที่เรายังเป็นโจรน้อยอยู่นะครับก็คืออัพ Double Attack 10นะครับผม Improve Dodge 10Steal 10 แล้วก็ Hiding 8นะครับแล้วก็อัพ Envenom 10 แล้วก็ Detoxify 1เนาะ คล้ายๆแอดเลยนะ แล้วก็พอเราเปลี่ยนเป็น Stalker ปุ๊บเนี่ยให้อัพ Vulture Eye 10 นะครับผมแล้วก็ Double Strafe 10 เลย ส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆจะไปอัพอะไรก็ได้นะครับตามที่เพื่อนๆอยากใช้เลยแต่ว่าผมเนี่ยจะมาอัพที่ skill เรียนรู้ที่ skill เรียกว่าอะไรเนี่ยอ่านกี่ครั้งก็ยังจำไม่ได้เลย Pragmatism หรือเปล่าวะไม่ใช่ ก็คือ skill นี่แหละที่เป็น skill ที่เราใช้ก๊อป skill อื่นเนาะ เราอัพมาเลย10แล้วก็อัพ Preserve ไว้1เพื่อการทับ skill โอเค แล้วก็ข้อดีของสาย auto spell เบิ้ลเนี่ยก็คือเวลาเรา เบิ้ลจน SP เราหมดเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะดูด SP โดยการที่เรา auto spell Double Strafe ได้ด้วยนะครับผมทำให้ดูนะ เอ้ยเมื่อไหร่ SP จะหมดวะเนี่ย ผมลืมบอกเลยนะครับว่าสาย auto spell Double Strafe เนี่ยถ้าให้ดีนะครับShadow ฟ้าที่เราตีนะครับ มือเนี่ยควรบวก7แล้วก็โล่เนี่ยควรบวก7เหมือนกันเพราะว่า มันทำให้เราออก skill double แรงขึ้นแล้วก็การที่โล่เราบวกเยอะขึ้นมันทำให้เรามีโอกาสในการดูด SP มากขึ้นนะครับโอเคมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันดูดแรงแค่ไหนนะ ปึ๊บ เห็นไหม ต่อให้เรา SP หมดเนี่ยเรายิงธรรมดา auto double นะครับ SP แล้วก็กลับมาเรียบร้อยเลยนะ เห็นไหม เรา SP ที่เราสามารถดูดกลับมาด้วยการ auto spell Double Strafe เนี่ยเราก็สามารถเอา SP ที่ได้มาเนี่ย ไปใช้เบิ้ลต่อนะครับผม ก็คือ SP ไม่หมดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเนี่ยพอ SP เต็มปุ๊บ เราก็เบิ้ลต่อเลยเบิ้ลเรื่อยๆเบิ้ลยาวๆเบิ้ลไม่หยุด ประมาณนี้เนาะ เราก็สามารถเบิ้ลแบบตลอดไป เบิ้ลแบบตลอดไป ได้เลยนะครับโอเคแล้วผมจะพาไปดูที่ map เก็บเลเวลนะครับไม่ว่าจะเป็นบาบิลันชั้น6หรือว่าจะเป็น map ดันเคเนาะที่คูณ3อยู่ตอนนี้ผมจะไปเบิ้ลให้ดูว่าเราสามารถเก็บเลเวลแบบว่าเฉิดฉายได้แค่ไหนนะครับผม ไปกันเลย เอาละเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับStalker สาย Auto Spell Double Strafe ไม่ว่าจะเป็นเบิ้ลมือหรือว่า Auto Spell ก็ตามผมว่า สายเนี้ยเป็นสายที่น่าเล่นอันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับ Stalker เพราะว่าสายเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนธาตุของธนูได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนให้เข้ากับดันที่ลงได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นดันน้ำดันไฟดันอะไรก็ตามนะครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนลูกธนูได้ด้วย เพื่อที่จะเบิ้ลเป็นธาตุนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ใครชอบนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อให้เป็นกำลังใจของผมในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับผม บ๊ายบาย